สวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของตัวละครที่กำลังจะเกิดใหม่ประจำเดือนนี้กันนะครับครั้งนี้เนี่ยจะเป็นตู้กาชาจากตู้ฮาโลวีนนะครับก็เป็นลิลิเน็ตงินและก็กิมจอทั้งสามตัวละครจะสามารถเกิดใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เพิ่งดูคลิปวิดีโอนี้ในวันนี้นะอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับเขาเกิดใหม่ได้ก็คือวันที่สิบสามเดือนสิบบ่ายสองโมงเป็นต้นไปนะครับคลิปนี้ลงวันที่สิบสองเพราะฉะนั้นยังไม่สามารถเกิดใหม่ได้นะต้องรอพรุ่งนี้วันที่สิบสามบ่ายสองโมงเท่านั้นนะครับพอดีเจอเจอบ่อยแทบทุกทริปเลยผมเกิดใหม่ไม่ได้พี่ <laughs> มันจะเกิดใหม่ได้ไงในเมื่อมันจะไม่ถึงเวลานะครับมันถึงมันคือพรุ่งนี้บ่ายสองโมงเนาะเรามาดูในส่วนของข้อมูลตัวละครที่เกิดใหม่กันนะครับผมจะเริ่มจากน้องลิลิเน็ตคนแรกเลยนะสำหรับน้องลิลิเน็ตในเวอร์ชั่นฮาโลวีนนะครับก็เป็นเผ่าอารันคาสีฟ้าสายโจมตีปกตินะครับซึ่งหลังจากเกิดใหม่เนี่ยค่า เอ ที เค ไปอยู่ที่แปดร้อยสิบเจ็ดหน่วยนะไม่ได้ขึ้นสูงปรี๊ดเหมือนพวกตัวละครสงครามเลือดพันปีที่มันเกิดใหม่ก็จริงแต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะสูงระดับหนึ่งเลยสำหรับค่า เอ ที เค นะครับ ลิลิเน็ตนะครับเป็นผู้สังหารอารันคานะครับจะตีอารันคาได้รุนแรงขึ้นเนาะในส่วนของลิงก์เนี่ยลิงก์ดั้งเดิมนะครับจะเป็นในเรื่องของลดความเสียหายที่ได้รับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่พอคุณเกิดใหม่แล้วคุณจะได้ในเรื่องของโจมตีปกติแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดคุณเต็มนะครับอันนี้เลือดคุณต้องเต็มซึ่ง ผมรู้สึกว่าลิงก์มันก็ดูดีแหละแต่ว่ามันไม่ได้สามารถใช้ได้เหมือนแบบพวก พี วี พี ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าลิงก์เขาเป็นลดความเสียหาย แน่นอนว่ามันสามารถเอาไปใช้กับตัวละคร พี วี พี เป็นหลักนะครับแต่ว่าเกิดใหม่มันต้องเป็นเลือดเต็ม มันต้องเป็นเลือดเต็มทุกคนมันถึงจะมี damage ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดคุณใส่ใน พี วี พี มันไม่เต็มให้คุณอยู่แล้วนะครับไอ้นี้ก็เหมือนกับออกมาให้เอาน้องไปเล่นได้อะนะครับมาใส่เป็นลิงก์เนาะก็ แปลกๆกันไปหน่อยสำหรับลิงก์ <laughs> ต่อมามาดูในส่วนของ ability ของน้องลิลิเน็ตนะครับลิลิเน็ตเนี่ยจะได้ในเรื่องของโจมตีปกติแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฮิตโจมตีปกติบวกหนึ่งถ้าไม่ตายแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโลเชนบวกหนึ่งมี super armor และมีในเรื่องของ heal หมู่กับ heal แรงขึ้นนะครับไอ้นี้คือความสามารถของน้องลิลิเน็ตเนาะเพราะว่าท่าสองลิลิเน็ตเนี่ยจะเป็นในเรื่องของท่า heal ถามว่าเกิดใหม่มาดูดีไหมเอาจริงคือเฉยๆมาก <laughs> เฉยๆมากนะครับลิงก์เนี่ย เหมือนกับเอามาช่วยเจ้าตัวเล่นมากกว่า พอไปใส่จริงเนี่ยมันก็หวังแค่ในเรื่องของเนี่ยครับเลือดเต็มตีแรงอ่าเลือดเต็มบวกความเสียหายโจมตีปกติเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดจะเอาไปสอดคล้องกันทั้งลดความเสียหายทั้งเลือดเต็มคือมันเลือกใช้ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง อ่าเพราะว่าถ้าเกิดเลือดเราเต็มไอ้นี้มันก็มันก็ไม่โดน damage มันก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วเธอไม่โดน damage นะครับแต่ ปัญหาคือมันเอาไปใส่ใน พี วี พี ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นใครที่จะเอาไปใส่ใน พี วี พี ผมโคตรไม่แนะนำเพราะว่ามันมีสิทธิ์ลดเลือดสูงมากๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับยกเว้นคุณเป็นอมตะแล้วเจออีกฝ่ายไม่เจาะอมตะเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ ability นี้ก็คือแบบ ไม่ค่อยดูโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับสำหรับน้องลิลิเน็ตเนาะต่อมานะครับกิมจอฮาโลวีนนะครับกิมจอเป็นอารันคาเอสปาดาสีแดงสาย skill ค่า เอส พี ขึ้นสูงเลยนะครับอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ หน่วยนะแล้วก็กิมจอยังเป็นผู้สังหาร Hollow เหมือนเดิมนะครับตี Hollow ได้แรงขึ้นในส่วนของท่าไม้ตายทำให้ศัตรูติดพิษได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลิงก์ดั้งเดิมดีมากลด cooldown skill สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะความแรงของ skill เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับสำหรับเจ้ากิมจอหลังจากเกิดใหม่นะครับและก็ในส่วนของ ability ที่กิมจอได้รับหลังจากเกิดใหม่เนาะก็จะมีในเรื่องของโจมตีปกติ แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความกว้างของ skill อ่าขออภัยผู้ผิดนะครับความแรงของ skill เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นกันนะครับ hit skill บวกหนึ่งเมื่อศัตรูติดพิษเนี่ยติดนานขึ้นอีกสองวินะติดจากกิมจอนะครับความแรงถ้าไม่ตายแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อศัตรูติดพิษนะครับความเสียหายทั้งหมดที่เขาทำได้เนี่ยจะรุนแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มโอกาสให้ตัวละครสีเขียวเผ่า Hollow ติดสถานพิปกติง่ายขึ้นอันนี้น่าเสียดายนิดนึงยังเป็น ability เก่านะถ้าเกิดเป็นในเรื่องของแบบแค่สีแดงติดง่ายขึ้นจะดูดีกว่านี้มากนะครับแล้วก็หลบเฉินบวกหนึ่งนะครับโดยภาพรวมถามว่าดูดีไหมก็พอเล่นได้ครับอ่าก็ยังมีในเรื่องของลิงก์ที่มันดูดีอันนี้ก็คือจุดขายของตัวละครเกิดใหม่อยู่แล้วนะสำหรับตัวละครเกิดใหม่อย่างกิมจอนะครับ และก็มาถึงตัวละครสุดท้ายนะครับกับอิชิมารุงินนะเป็นเผ่ายมทูตสีม่วงนะครับสาย skill ซึ่ง ค่า เอส พี เนี่ยหลังจากเกิดใหม่ขึ้นสูงปรี๊ดเลยนะครับแปดร้อยแปดสิบหกหน่วยนะครับเป็นผู้สังหารอารันคาเนาะสำหรับน้องงินเอ้ยสำหรับงิน <laughs> เรียกเป็นน้องซะนะครับถ้าไม่ตายทำให้อีกฝ่ายติดอ่อนแรงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของลิงก์ที่เขาได้รับเนี่ย เริ่มต้นเขาได้ในเรื่องของลด cooldown skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่พอเกิดใหม่ได้ในเรื่องของไม่ติดลูกกิน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันเป็นสถานะอื่นยกตัวอย่างเช่นติดแข็งติดเหน็บชาติดอ่อนแรงอะไรพวกนี้ที่ไม่ใช่ไม่ลูกกินจะดีมากเพราะว่าอะไรลูกกินมันไม่มีบ่อทุกคนณปัจจุบันยังไม่มีบ่อลูกกินนะครับซึ่งมันเป็นการกันสถานะที่โคตรจะ แทบไม่ได้ใช้ณปัจจุบันนะครับเมื่อกี้ผมจะพูดไร้สาระด้วยเนาะเออเอาจริงๆมันพูดใช้ว่าคำว่าไร้สาระได้เลยอะนะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นลด cooldown กับลดสถานะผิดปกติซึ่งณปัจจุบันไอ้ลิงก์พวกประเภทพวกเนี้ย ยังสามารถกลับมาใช้ได้ณปัจจุบันเผื่อคุณเอาไปตีกิล very hard นะมันเป็นลิงก์เฉพาะอยู่แล้วนะทุกคนแต่ปัญหาคือลูกกิน กันเพื่อมันไม่มีบ่อ <laughs> มันไม่มีบ่อลูกกินนะครับอันนี้ก็อืมมึนๆนิดนึงโคตรเสียดายสำหรับลิงก์นะคือแบบแทบจะไร้ประโยชน์เลยนะครับสำหรับลิงก์นี้นะครับแล้วก็ ability ที่งินได้รับครับจะมีในเรื่องของเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความแรง skill และความแรงถ้าไม่ตายแรงขึ้นอย่างละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ hit skill บวกหนึ่งนะครับเมื่อศัตรูติดสถานพิปกติจากงินเนี่ยติดนานขึ้นอีกห้าวินาทีนะครับลบเชิญบวกหนึ่งแล้วตัวเขาเนี่ย ไม่ติดเหน็บชากับอ่อนแรง <laughs> สงสัยเอาเอ่อมามาใส่เป็น ability แทนนะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าก่อนเกิดใหม่เนี่ยเขามีสองอันนี้อยู่แล้วหรือเปล่านะครับ แต่ว่าแบบ ลิงก์ค่อนข้างเสียของนิดนึงอ่ะน่าจะเป็นกันคงกันแข็งไปก็ได้นะ แต่เป็นกันลูกกินก็ ก็งงงเหมือนกันนะครับ อ่ะเรามาสรุปภาพรวมของการเกิดใหม่ครั้งนี้ต้องบอกก่อนมันแน่นอนอยู่แล้วมันไม่ใช่ตัวละครเกิดใหม่ที่เป็นตัวละคร limited นะครับไม่ใช่ตัวละครเกิดใหม่ที่เป็นสงครามเลือดพันปี มันเลยไม่โดดเด่นเลย <laughs> เอามาแค่ลิงก์อย่างเดียวนะครับเล่นก็เล่นก็พอได้ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็พอได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากเหมือนพวกตัวสงครามเลือดพันปีที่เกิดใหม่แล้วมันดูว้าวนะครับเพราะว่าพวกนี้จะสังเกตดูมันไม่มีความกว้างเพิ่มมาเลยนะครับ passive ก็ไม่มีด้วยนะครับก็คือ หลังๆเนี่ยเราจะเห็นแค่ตู้สงครามเลือดพันปีที่มันเกิดใหม่นะตัวละครสงครามเลือดพันปีที่มันเกิดใหม่เนี่ยมันจะมีเรื่องของ passive ติดมานะครับแต่ว่าตัวละครพวกนี้เนี่ยที่จะเป็นตัวละครตามเนื้อเรื่องหรือตัวละครเทศกาลต่างๆยังไม่มี passive ในณปัจจุบันนะครับซึ่ง ลิงก์บางตัวละครผมก็เสียดายนะอย่างการเกิดใหม่ครั้งเนี้ยผมเสียดายงิน สุดๆแล้วนะครับคืองินเนี่ยมันกันลูกกินใช่ไหมมันไม่ได้ใช้เลยใช้กับตัวเองก็ไม่ได้ใช้ลิลิเน็ตเนี่ย เข้าใจอยู่ว่าลิงก์ของเขาคือมันดูขัดแย้งกันเองลดความเสียหายและอีกอย่างหนึ่งคือเลือดเต็มบวกความเสียหายโจมตีปกติใช่ไหม ซึ่งถ้าเกิดเราให้ลิลิเน็ตเล่นอ่ะมันก็โอเคเพราะลิงก์มันส่งผลกับตัวลิลิเน็ตด้วยอย่างน้อยก็ลิลิเน็ตมันมีอะไรบวกเข้ามาแต่ถ้าไปมองในเรื่องของภาพของลิงก์ก็ตามนั้นแหละครับมันก็ใช้ได้แค่บางดันซึ่ง พี วี พี ที่เมื่อก่อนเขาไปใส่ก็ไม่ค่อยตอบโจทย์แล้วนะหรือถ้าคุณหวังแค่เรื่องของลดค่าป้องกันอย่างเดียวมันก็ยังได้อยู่แต่ถ้าคุณอยากหวังสองลิงก์ปกติแบบเป๊ะๆเลยเนี่ยเอาไปเล่นใน พี วี พี มันก็ไม่ work สำหรับเอาไปลิงก์ใน พี วี พี นะครับถ้าคุณมีลิงก์สองอันอันอื่นก็ไปใส่ตัวอื่นดีกว่าสำหรับลิงก์แต่ ถ้าเอาไปเล่นตามที่บอกมันช่วยในเรื่องของโจมตีปกติให้ลิเน็ตได้เออเล่นปกตินะไม่ใช่ พี วี พี นะครับมันยังช่วยเอาไปลงเอาไปเล่นได้นะครับแต่งินนี่คือแบบ ลด cooldown มันหาได้ถมเทไปอ่ะ มันหาได้ถมเทไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันลด ลูกกินอีกนะครับลิงก์ที่ดูดีที่สุดจะเป็นกิมจอเพราะว่าดั้งเดิมมันดีมากมัน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับลด cooldown แล้วก็ลิงก์เกิดใหม่ก็ได้เป็นในเรื่องของความแรง สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่สีแดงเนี่ย ลิงก์จำพวกประเภทนี้โคตรเยอะไม่ว่าจะเป็นเลือดเต็มเพิ่มความแรงตีไม่ติดสถานะผิดปกติเพิ่มความแรง อ่าเลือดเต็มบวกความแรง skill หรือว่าจะเป็นแบบความแรงโดดๆไปเลยแบบกิมจอมันเยอะมากๆสำหรับสีแดงนะแบ่งให้สีอื่นบ้าง <laughs> ตัวละครเกิดใหม่ตัวอื่นคือแบ่งให้สีอื่นบ้างนะครับออกจากสีแดงสีแดงสีแดงผมก็แบบเออนะน่าจะมีกันครบบ้านครบเมืองแล้วล่ะนะครับก็ภาพรวมประมาณนี้นะสำหรับสามคนนี้หลังจากเกิดใหม่นะผมก็มองว่ามันไม่ได้ว้าวเท่าไหร่นะครับแต่เกิดใหม่มาถามว่าไปใช้ได้ไหมก็พอใช้ได้ครับถ้าเกิดเอาไปเล่นแน่นอนทุกคนเกิดใหม่หลังจากเกิดใหม่นะมันพอเล่นได้ทุกคนมันก็เก่งกว่าเดิมนะครับมันไม่ได้มันไม่ได้เกิดใหม่แล้วมันแย่กว่าเดิมมันไม่มีนะครับมันมีแต่เกิดใหม่แล้วก็ดูดีกว่าเดิมกันทั้งนั้นทั้งในเรื่องของค่าพลังทั้งในเรื่องของ ability แถมคุณได้เพชรด้วยเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้ไปทำเกิดใหม่นะครับเผื่อคุณเอาไปใช้ในหอคอยนะกิมจอยังใช้ในหอคอยเก่าได้อยู่นะเพราะว่ามันเจอในเรื่องของเอสปาดาสีแดงสังหารฮอลโลก็พี่กิมจอน่าจะตรงสุดแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะแล้วตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนก็สามารถมาเป็นสมาชิกมาเป็น member ช่องผมได้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ สามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับขอขอบคุณคนดูทุกๆท่านแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่คอย สนับสนุนกันตลอดมานะถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดหรือพูดสิ่งใดที่คนดูไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยเพื่อนๆคนดูทุกๆคนด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ